สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ วันนี้บรรยากาศช่วงเช้าเรามาตัดหญ้าเช่นเดิมนะครับ มากันครบทีมเลยวันนี้นะครับ ทุกคนมาด้วยกันนะครับ ปิกอัพคันเดียว มีนะครับ ควาญพ่อใหญ่ทองคูณ ควาญลุงภูเมนะครับ นี่ ดูแปลงหญ้านะครับ เยอะมากๆ ครับ นู่นสุดนู้นเลย ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะ แปลงนี้เราสามารถที่จะขับมาเข้ามาข้างในได้นะ ไม่ต้องแบกไกลครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ โน่นนะครับ คุณยายเงินก็กำลังเดินทางมาถึง เฮ้ย มอไซค์จะเข้ามาได้หรือเปล่าเนาะ นู่นครับ นู่น มาแล้ว มาแล้ว ควาญของคุณยายเงินอยู่ไกลๆ นู่นนะครับ นู่น วันนี้มากันสี่เชือกเลย
แอมคิงที่สกอร์
สำหรับควาญของตุ้ยนุ้ยนะครับ หรือว่าพูนทรัพย์นะครับ ไปคนละที่นะครับวันนี้ ดู โอ้ เยอะมากนะครับ หมดนี้ปีหนึ่งก็กินไม่หมดนะครับ นี่ หลายสิบไร่เลยครับ แต่ว่าเจ้าของเขาให้มาตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเครื่องมาปั่นไปให้วัวทีหลังนะครับ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ นี่ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้แปลงหญ้าอยู่ไม่ไกลครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่ผ่านมาเราก็ได้แปลงนี้เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ข้างในนู้นนะครับ ต้องแบกไกลหน่อย ปีนี้เจ้าของเขาเห็นใจครับ เพราะว่าปีที่แล้วรถติดบ่อยครับ นี่นะครับ ควาญลุงภูเมนะ ไม่รอรี ไม่รอช้า นี่ ตัดแล้วก็ขึ้นรถเลย
ที่เหนื่อยเนี่ย นู่น มือชมไว้ตกเนาะ เอาไปเอาไม่ครับ
นะครับ ตัดสุดหน้าแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็จะแบกขึ้นรถแล้ว โอ้ นะครับ ดู เยอะมากนะ เที่ยวหนึ่ง นี่ครับ วันนี้กินสามเชือกครับ ต้องอัดไปเยอะหน่อย นี่ลุงภูเม แดดกำลังออกเอาๆ เลยตรงนี้ ร้อนมาก เพราะว่าอยู่ติดตีนเขา นี่ครับ ไม่มีลมเลยนะ ไม่มีลมพัดผ่านเลย คุณยายเงินนะครับ ก็กลับแล้วนะ ควาญของยายเงินนะ เพราะว่าเขาเป็นรถเข็น รถใส่ครับ มอไซค์ลาก เขาเต็มวัยกว่ารถกระบะ รถกระบะเรามาต้องให้คุ้มแต่ละเที่ยวแต่ละรอบนะครับ วันนี้ก็กินกันสามเชือกด้วยครับ เดี๋ยวไม่พอกิน โอ้ครับ ร้อนอ้าวมาก ขอบพระคุณนะครับ เจ้าของแปลงหญ้าแปลงนี้ด้วย ท่านเมตตานะครับ ใจบุญบริจาคให้ช้างนี่ แต่ว่าต้องตัดให้เตียนให้เสมอนะครับ นี่ ให้ต่อติดดินเลยครับ นี่ ดูต้นใหญ่ต้นยาวนะครับ ต้นกำลังกินเลยนะครับ กำลังอ่อนๆ สวยๆ เลย นี่ครับ สูงท่วมหัวเลย ร้อนอบอ้าวมากครับ ถึงว่าแดดไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่ แต่ว่าร้อน ดูครับ โอ้ หนักนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักนะ แบกหนึ่งต้น เพราะว่าต้นสดแล้วก็ยาวด้วย มาดู นี่การเป็นควาญช้างไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายนะครับ การหาหญ้าหาอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ขั้นตอนแรกเลย เพราะว่าตื่นเช้ามาเราต้องมีหญ้าพร้อมที่จะเลี้ยงช้าง วันนี้เต็มรถครับ เต็มรถ ทองเขียวสู้ๆ เด้อครับ นี่ มาถึงแล้วนะครับ นี่ ลุงผู้แม่นะ ควาญลุงผู้แม่ว่าเป็นตะคริวแล้ว เป็นตะคริว นั่งนาน นี่ครับ ยายเงินครับ กลับมาก่อนนะครับ หลากเข้าโรงช้างที่เรียบร้อยนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วดูนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ลุงกูแม่นะครับ แล้วก็พ่อใหญ่ทองคูณ แล้วก็พี่โคกนะครับ ยายเงินสงสัยน่าจะเข้าไปหาในนะครับ อาคารโรงช้างพักช้างช่วงกลางวันแล้ว พ่อยายใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะครับ หญ้าสดๆ ใหม่ๆ มาแล้ว ถึงแล้วนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ ควาญช้างระยองด้วยนะครับ ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ